Ultraman Fighting Evolution Rebirth。
สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบผมนะฮะกับ vagunniachannel ในเกม Ultraman Fighting Evolution Rebirth นะครับผมนะก็อันนี้คือผมได้ลองลดกราฟิกลดอะไรพวกนี้ทำให้แบบเออมันยังคิดว่าน่าจะ cast ได้ไม่มีปัญหาเพราะว่ามันทำให้แบบเมื่อกี้ผมลองเล่นดูแล้วแบบลองฝึกฝนไปแล้วนะครับผมคือการเคลื่อนไหวก็ปกติแต่ลองดูก่อนนะฮะว่า render มันจะแย่แค่ไหนถ้ามันแย่มากผมอาจจะไม่นั่นนะแต่ถ้าในคลิปนี้มันโผล่มาก็คือโอเคแล้วอ่ะโอเคเพื่อการเสียดายเราไปเล่นในส่วนของ Ultra Mode กันเลยดีกว่านะครับอืม เขาบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าในเรื่องนี้ผมไม่เคยเล่นมาก่อนนะไม่รู้เรื่องเลยโอเค episode หนึ่งตัวอะไรวะเงามืด
新たなる侵略。
อาราธารุชินเจีย แย่แล้วครับเกิดอะไรขึ้น ตัวอะไรวะอ๋อไอตัวนี้โอ้โห ถึงมาเจตัวนี้เลยอะไรนะบูตันไอบูตันที่อยู่ในซีรีส์อุลตร้าแมนหลักนะครับผมไอตัวเนี้ย
何、巨大な不実四次元怪人ブルトンか。
อ้าวชนตึกซะงั้นอ่ะอืม
いや、ブルトンは昔ウルトラマンが倒したはずだ。
อายา แน่นอนฮะถ้าเล่นตัวนี้ก็ต้องเป็นอุลตร้าแมนแน่นอนเพราะมันเป็นตัวของเรื่องนั้นอยู่แล้ว อุลตร้าแมนครับ อุลตร้าแมน
四次元怪獣には常識が通用しない。ウルトラマン、頼んだぞ。
อุลตร้าแมนฝากด้วยนะอ่าทานุดุโซอ่า ผมบางทีผมก็รำคาญไอ้ตัวพิธีกรนะมึงไม่ต้องพูดหรอกเอา story ก็พอมาผมฝึกซ้อมมาแล้วเมื่อกี้อ้อย มามาบัวตอน บัวตอนบัวตอนบัวขาว มา อืมเควียง นี่แน่ เดี๋ยวชาร์จก่อนชาร์จ อ่ะเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยไม่ใช่ผมโดนผมโดนโอ้ย ใครให้ชาร์จใครให้ชาร์จทะลึ่งทะลึ่งละทะลึ่งละใครให้ชาร์จใครให้ชาร์จ อืมตบมาเงก อืมมาเงก <laughs> อะไรจะหมุนเหรอไม่ให้หมุนไม่ให้หมุน เดี๋ยว หมุนทำไมคุยอย่างแม่งเลยนี่นะ เฮ้ย เออไม่ให้หมุนใจเย็นพวกเราไม่ให้หมุน เออเออเออเดี๋ยวตรงนี้ไม่น่าจะโดนอ้าวโดนเฮีย ไอ้นะ อืมอืม อ่าเมินเมินเมิน อะไรโอ้อืมดีนะมันไม่ช้าเต็มอ๋อ อืมอืม มา ผมไปกี้ไปเล่นฝึกซ้อมมาเลยพอเล่นเป็นร้านนิดนึงนะฮะ ไอชี้หายเอาอีกแล้ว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  ชอบเล่นท่านี้นะมึง ชิบหาย อ้าวอุ้ย อะไรอะ โอ้โห อะไรเนี่ยสิ่งของไม่สนบวกอ่ะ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 อืมอืมเอ้ย อืมทีไปไหน ไปไหนอ้าว วัด ไทโจ คนนะครับ นี่มันพูดช้าเพราะว่าเอฟเฟกต์มันมากเกินไปมันเชยทำให้เป็นแบบ
いかん。それはブルトンが発生させた空間湾。
เอ่อแบบการ capture ภาพมัน render มันจะช้าลงนะฮะไอ้ที่นี่มันเล่นใช้เอฟเฟกต์อะ
歪みに塞がれ、
เนี่ย
光線や打撃がブルトンに効かなくなるぞ。
จริงๆมันไม่พูดช้าอย่างนี้หรอกฮะพวก ไอพิธีกรอะ เดี๋ยวดูซิว่าตัวเกมจะกระตุกแค่ไหน เห็นผมดูไอ trailer แล้วเหมือนแบบว่าพวก monster ที่สมัยแบบ original หลักมัน rebirth เกิดใหม่มันทำให้แบบ อันแปลกประหลาดอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมอืมมาแล้วตูทำไงดีวะเนี่ย ก่อนอื่นช้าก่อนอ่าเนี่ยเห็นไหมมันจะช้ามาก เห็นไหมเพลงทำนองมันจะช้าเพราะไอ้ที่นี่มันใช้เอฟเฟกต์แต่ผมช้าไปก่อนดีกว่ามันยังไม่ทำอะไร ผมชาร์จอยู่นะผมชาร์จอยู่มันยังไม่ทำอะไรเราอะ โอ้ย เอ้ย ชามเหรอตบอ้าวเฮ้ย เอ้ยทำเหรอทำเหรอทุ่มเลยทุ่มเลยไม่รู้อะกูทุ่มก่อนละนี่แน่ อ้าว what ยัตตาสำเร็จแล้วอะไรสักอย่างหนึ่งครับผม อ่านี่ไงมะ
なるほど、投げ技か。
เอฟ เอฟเฟกหายปุ๊บ
あまりに強烈な衝撃にブルトンめ、たまらず空間湾曲を深めた。
เสร็จ เห็นไหมมันลื่นเลยอ่ะพอไอ้พวกนี้มันเล่นเอฟเฟกอะไรเยอะแบบนั่นนะ กำลังคิดอยู่ว่าภาวนาใหญ่ให้พวกตัวหลังๆเนี่ยมันเอฟเฟกเยอะเลย กลัวมันจะไปไม่รอด ไอ้ โอ้ย อะไรเล่าอะไรเล่า มาอุลตร้าแมน อืมสู้ตายคุยอย่างเลย มา finish อืม มันสุดจะเกินทนแล้วโอ้โหตึกพัง เออแต่ผมเปิดเปิดอ่านได้ยังวะ เออเปิดอัดเสียงฮะ ต้องมาดูก่อนว่าบางทีเดี๋ยว cast ไปลืมอัดเสียงอีก อ้าวนึกว่าตาย มันหนีใช่ไหม นั่นไงว่าแล้ว
ブルトンは消滅しました。
อะไรเนี่ย
しかし隊長、なんで倒したはずの怪獣が復活したんでしょ
ตัวอะไรวะเอ้ยมันคืออะไร
う。うーん、それについては詳しく調査する必要があるかもしれんな。何か良くないことが起きる前兆でなければいいのだが。
โอ้ โอ้ rank cat rank C ฮะ ไม่ผมไม่สนเรื่อง rank อยู่ละ เดี๋ยวโอ้มีสองทางสองอยู่ไหนอ๋อสองอยู่นี่
怪獣大乱闘。
ไคจูไดดันโท ต่อไปก็เป็นโกโมล่าครับ อ่า นี่ไง
こちら怪獣号、ウルトラマンと怪獣が睨み合っています。相手は
อุลตร้าแมนกำลังสู้กับ โคโมล่าอยู่นะฮะ ดูสิ มันจะมีอะไรแปลกใหม่ไหม
古代怪獣ゴモラです。ゴモラだと？見間違いじゃないのか。恐ろしい尻尾は見間違いようがありませんよ。
อืม
ゴモラの復活。しかも以前切ったはずの尻尾も再生している。
เยสประสานงากันเอ้ยไม่ใช่ประสานมือ
こいつは厄介だぞ。
เอ้ยโกลุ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 ชิบหายแพ้ โอ้ย อ้ายอืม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 แพ้โกโมล่า โอ้ย มานี่เลย มานี่เลย ไปไหน คุยอย่างซะ สา โอ้ย อืมอืม เฮ้ย เดี๋ยวคุยกันก่อน นี่นะอืม เฮ้ย แน่ มา ทุ่ม เออ ทุ่มอีกสักรอบ อีกสักที อ้าว ยัง ยังไม่จบ อืมยังมียกต่อ อืม อืมมีมาทำไมเล่า โอ้ อุ้ย สู้เหรอ สู้เหรอฮะ คุยอย่างแม่งเลย เออ อ้าว เฮ้ย จะไปไหน เดี๋ยว เรายังคุยกันไม่เสร็จ เดี๋ยว มา มาคุยกันก่อน เดี๋ยว เดี๋ยว อย่าเพิ่งไปที่รัก เออ <laughs> หางขาด หางขาด อ้าว แล้วใครมาต่อยกู โอ้โห เลดคิง ไม่อยากเชื่อเลย
レッドキングだ。
เลดคิงเหรอ
ゴモラとの戦闘の直後にレッドキングとは。
อืม เลดคิงนี่ผมว่าเป็นตัวที่ดูน่ากลัวเหมือนกันนะ หมายถึงแบบดูหน้าตาอะไรเงี้ย เหมือนแบบไอเนี่ยแม่งแรงเยอะอยู่แล้วด้วย รูปทรงมาทำให้ดูแบบ เฮ้ย มันมี power อะ เนี่ยแล้วตัวมันใหญ่ด้วย ตัวใหญ่แล้วไงวะ ตัวใหญ่ล้มดังไง มาเลย โอ้โห เกะหายหมดเลย นี่เนี่ย เฮ้เฮ้เฮ้อ่ะอ่ะถอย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  อืม รู้ว่าชาร์จ มา มาทุ่ม อืม อืม เออ ผมเล่นอุลตร้าแมนบ่อยไงเลยรู้จังหวะมันดี ตัวอื่นผมไม่รู้ อะไรเล่าทีมหน้าเลยนี่ อืม ชาร์จมาเด้มาอย่างเงี้ยชอบ มาอย่างเงี้ยชอบเคลี้ยงแม่งเลย เออ อะไรจะมากระแทกเหรอ เคลี้ยง อื เดี๋ยวอย่าเพิ่งมากวนกำลังชาร์จพลังภายในอืออะไร อู้ อ้าอืออะไรอะไรอะไร มาไม่กลัวหรอกเล็กคิงอ่ะปราบมาเยอะนี่นะอืม เดี๋ยวเดี๋ยวเองจะตายแล้วมาเฮ้ย รวบรวมพลังลมปาน อาจารย์ อืม ชักกระตุกชักกระตุกชักกระตุก <laughs>
どうやら黒幕がいるらしいな。しかし怪獣を復活させて何を企んでいるのか。
ฮึบ ไปแล้วจ้าบิน
うん、そうだといいのだが。
เหมือนจะยังไม่จบเหมือนมีลางร้าย นี่ไง นี่ไง พูดถึงก็มาเลยป่าพาซวยอีกแล้วตู มนุษย์ต่างดาวอะไรเนี่ย ตื่นตึง แรงซีอีกแล้ว แกลาคุ อืมกิลาคุต้า เลคิง แกลารี่ป่ะ อันนี้โอ้ episode สี่เลยอ่ะมันกระโดดแฮะงั้นไปสามหน่อยก็ได้ ไอตัวนี้มันเอลคิงนี่ว่ะ
異形の怪獣。
You know ไคจิน เพราะผมดูจำโมเดลไอตัวเอลคิงได้ ส่วนใหญ่ดูเงามันก็จำได้อยู่แล้วมันตัวอะไรนะอืมอันนี้ของอุลตร้าเซเว่นนะฮะไอตัวเอลคิงเนี่ย
隊長、
ไทโจ
通りの湖上空に到着しました。
ที่เขื่อนเก็บน้ำแฮะ
絶景ですよ。
おいおい、調査だということを忘れるなよ。その水力発電所から謎の電圧低下が報告されているのだ。
了解です。
รับทราบครับเออ อุลตร้าเซเว่น นี่ไงเอลคิง
落ち着いて報告しろ。
ดูสายฟ้า
何がどうなっているんだ。
ผมผมรู้สึกรำคาญสองตัวนี้มากเลยเนี่ย
またしても復活怪獣。発電所の異常はエレキングの仕業だったのか。
อ่าดูเข้าไปอ่ะดูเข้าไป กูมาแล้วหันกูหน่อยหันสนใจกูหน่อย
エレキングを何とかしなくては。
หันสนใจกูหน่อยเออ มาแล้วเว้ยมาแล้ววะ มาแล้วเว้ยไม่โดนทั้งคู่เลย เฮ้ย เซเว่นเซเว่นเซเว่น เฮ้ย อืมอืมอืมแซมปัด เนี่ยอืมอืมอืมแยบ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 โอ้โอ้ยมึงแยบกูกูแยบสวนโอ้โอ้ยโอ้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 มันตบได้อะไรเนี่ย เฮ้ย อ้าอย่าลัด อย่า อ้าโหมันกดได้ต่อเนื่องมากคือแบบโอ้โหโอ้โหโอ้โหช็อกกูมันเลยโอ้โหช็อกกูมันเลย อ่า มาเด้ แล้วไงเอา เอาเด้ มาเด้ โอ้ย มาแล้วไงครับเอลคิงไม่กลัวนี่หมุนติ้ว เฮ้ยถอย อืมเอาเด้จะแซมป้ายกับเราเอามาเข้ามา ฮึชอ อืม แล้วถอยก่อนเดี๋ยวมันตรงเข้ามามาแซมปัดมามาแซมปัดมาไม่กลัวหรอกเอลคิงอะประสบการณ์เยอะ นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนขี้ก่อนเอออะไรเล่า อืม อืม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 โอ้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  อืมอะไรเล่าเอ้ยเดี๋ยว มันจะตายแล้วผมว่าต้องอาจจะต้องใช้ก่อนแล้ว มาตายซะเหอะ นี่ ไม่รอดหรอกอืมโชว์ power อี อืม อย่า โอ้หมดแรงข้าวต้ม โอ้เป็นไงบ้าง ชนะหรือยัง ไม่ใช่มีร่าง evolution เลยนะ นั่นไง
なんだこの光は。
อะไรอะเนี่ย
隊長、周囲が謎の光に包まれています。
เซเว่นบอกกูก็ไม่รู้มันคืออะไร
何？一旦離脱しろ。
อะไร อนาคอนดา
その光は危険だ。
คือแบบ เอ่อเดี๋ยว เอลคิงเหรอ What เดี๋ยว เอลคิงเป็นงู มึงเปลี่ยนไป โอ้โหเอลคิงกลายเป็นงูซะแล้ว เอลคิงเป็นงูอนาคอนด้า มาดิเว้ยงูแล้วไงอ่ะงูแล้วไงอ่ะ อืมโอ้เดี๋ยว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 งูงูนี่งูแล้วไง งูแล้วไงหน้าป้าเข้าไปหนึ่งที โอ้ย มาดิงูมาดิงู มา งูแล้วไงซูเพกงูแล้วไง โอ้โห อืม อ่างูแล้วไง โอ้ย โอ้ย อืมงูแล้วไงอะเอลคิงเอลคิงแล้วไง นี่หน้าป้าขมำ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ หมาครับเอลคิงโหนึกว่าจะน่ากลัว ทุเรศทุเรศในตา ไม่บุกเหรอไม่บุกเหรอโอ้ อืมเอาแซมป้ากูก็แซมป้าไม่โดนมานี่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 เลยคุณงูมานี่เลยคุณงูอืม ผมจะเก็บท่าท่าสามไงเพื่อ finish เพราะว่าถ้าเก็บท่าสองมันจะไม่ตายเอออะไรโอ๊ยสู้อุ้ยอืมอืมอืมสู้เหรอสู้เหรอสู้เหรอจ๊ะ อืม มาฮึบนี่หน้ากระแทก โอ้โอ้โอ้อย่ารัดอย่ารัดอืมออกไปออกไปอืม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  เออ เอ้ยออกไปออก ออกไป ออกไป อ๋อ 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 เฮ้ยเดี๋ยวมันจะตายแล้วอืมเดี๋ยว มา หน้ากระแทก เรียบร้อยตายซะ อืม full power อืมอาจารย์ เอลคิง อี เอ็กซ์ เอลคิงก็เอลคิงเฮ้ไม่รอดโอ้ย เป็นไงบ้าง
あの怪獣、本当にエレキングだったんでしょうか。
เซเว่นก็บอกโอ้ กูงงหมดแล้วเออแต่ช่างเถอะปราบได้แล้ว
うん、改造されたエレキングと考えるべきだろう。あの不気味な光、
อืม แต่เอลคิงเป็นงูซะงั้นอ่ะ
宇宙からの脅威を感じさせるな。
เอาแล้ว ต่างดาวมาอีกแล้ว ตึงตึง ได้เอลคิง อี เอ็กซ์ เอลคิงนะฮะอนาคอนด้า ห้าเหรอ ตัวนี้ตัวอะไรไม่คุ้นอ๋อไทยแลนด์ป่ะน่าจะเป็นไทยแลนด์งั้นไปสี่ก่อน
悪魔の逆襲。
อาคุมาโนเกชูอาคุมาแปลว่าปีศาจนี่ อ่าเล่นเป็นทีก้า
街中でウルトラマンティガが戦っています。戦ってる。
ในนี่เป็นตัวอะไรวะเนี่ย
すごい。
โอ้โหโว้โว้
だぞ。
โว้โอ้โหพิว
いかん、奴はキリエル人の戦士、キリエロイドだ。
キリエロイド？
素早さにかけてはティガと互角、
อ่ะจ๊ะจ๊ะจ๊ะแน่ อันแน่
強敵だぞ。
แจ็ค กูชื่อแจ็คมึงกูชื่อชู แจ็คชูอ้อยอ้อยโอ้ยอือหือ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  มึงเดี๋ยวนะมึงเดี๋ยวนะมึงโกรธกูตั้งแต่ชาติปางก่อนบอกว่าแต่กูไม่ยั้งเลยเดี๋ยว อ๋อ มาพอวิ่งเข้ามาก็ชอบ พุ่งไปทางนี้ชาร์จ มามา ถ้าอะไรนะคงน้องบอกเอ้ยพี่เล่นแบบสไตล์แบบนี้เหรอพี่ก็เล่นอย่างนี้แหละน้องพี่เอาตัวรอดไว้ก่อน อ่ะ อะไร อะไรดูวิวแววมันไม่น่าไว้ใจกูก็ถอยสิครับ อู้ อะไร แค่ร้อนร้อนร้อนสกิดสกิด เฮ้ย มันอ่อนแอ อืมอ่อนแอกูเตะเลยนี่ เอาเด้ ใช้ท่าสองก็พอ แจ็ค จ้า รวมพลัง power เฮ้ย ลูกบอลกิงกิ เอาไป ตู ไงเงี้ยอ้าว เฮ้ย อ๋อ คือว่าอยู่ไฮโลมันติดเดียว อ๋อ มันไปตามสเต็ปฉากไม่หนี <laughs> ก็ว่าอยู่ลูกบอลไฟกิงกิมึงจะเบ้าไปหรือเปล่า
隊長、キリロイドが姿を消したのはこの辺りだと思われます。
เอาชิบหายเป็นร่างแดงเลย เดี๋ยวเดี๋ยวต้องผมต้องกลับร่างเดิมก่อนไม่ชอบร่างแดงอ่ะ
しかしまさか地下にこんな巨大な洞窟があったなんて。
ร่างแดงมันอืดคือหมัดมันดักก็จริงนะ
キリエル人がどこから現れるのか常々疑問だったが、
แต่ว่ามันแบบความสมดุลมัน
ここが本拠地なのかもしれんな。
ผมชอบความสมดุลมากกว่า ไม่ชอบสีใดที่แบบเร็วไปหรือนั่นเกินไปอะ
洞窟の奥に何かが。
เร็วไปมันก็ไม่เจ็บอ่ะ มันไม่ค่อยล้มอ่ะ
どうした？
อ้าวโกโมล่านี่ว่า
尻尾のないゴモラが寝ています。なんでこんなところに。
いかん、騒ぐな。目を覚ますぞ。
อย่าอย่าลืมตานะ อย่าลืมตานะ นั่นไง นั่นไง ลืมตาซะงั้นอ่ะ ชิบหาย ทีก้าบอกชิบหายของกู อ่า มา อ้าว เฮ้ย อู้ โอ้ย มา แจ็คแจ็ค อ้าว ไม่ได้จะจับอย่างนี้ อ่า มาเวียง แจ็ค อืม ช้าเลยแจ็ค โผล่หน้ามาอย่างนี้ โอ้ย ลืมไป มึงชนกูแล้วหนีเหรอ อืม ชนกูแล้วหนีเหรอฮะ นี่ โอ้ โอ้ย เจ็บ เจ็บ อืม เฮ้ย แจ็ค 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 โอ้ย แจ็คล้ม แจ็คล้ม ไม่มีหางอย่าฟาดอีก ไม่มีหางก็ยังจะฟาดอีก อืม แจ็ค อืมอืมอืม เฮ้ย แจ็ค เดี๋ยว แจ็ค มึงจะถอยไปไหนแล้ว จะถอยไปไหน อืม ดิ้นจังเลย ดิ้นจังเลย อืม อืม โอ้โห มันโคตรกันเลย ทำไมมึงชอบกันฮะ มาชอบกันใช่ไหม ชอบกันใช่ไหม ก็อย่าอยู่เลย อย่าอยู่ อ้าว
ティガは
อ้าวกีตาร์
ゴモラにとどめを刺さずに逃がすみたいです。
กีก้าไม่ทำอ๋อปล่อยให้ปล่อยปล่อยไปครับปล่อยไปปล่อยไป
寝ているところを起こされてゴモラも災難だったな。
อ้าว เป็นไรอะ กีก้าจ๋าเอ้ยไม่ใช่
キリエロイドの仕業だ。気をつけろ、戻ってくるぞ。
โกโมล่าเป็นไร อ้าววิวัฒนาการเหรออ้าวไม่ใช่นี่หว่า
キリエロイドの姿がさっきと違う。
เฮ้ย ไอตัวนั้น
なるほど、
ใช่ปะวะ
蹴り技を強化したパワーアップタイプということか。となるとティガが危ない。
ทำไมหน้าตามันไม่เหมือนกันเลยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวแต่ท่ามันใช่อ่ะ หรือว่าร่างพัฒนา โหร่างพัฒนาแน่นอนครับ ดูทรงแล้วร่างพัฒนาแน่ นั่นไงชาออส เออมาดิพัฒนาแล้วไงสู้ตายเว้ยมาโอ้โหรถโคตรเยอะเลย โอ้ยแจ็คถอยแจ็คอืม หือกลิ้งอืมโหทุ่มรถเยอะมากครับ เอ้ย เอ้ยจ้ะ โอ้ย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 โอ้โหมึง มึงเตะกูอย่างรัวแต่กูทุ่มมึงก็พอน้ำเกลือก็เท่ากันแล้ว อ่ะแน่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 รู้รู้รู้ มาเด็กกูชาร์จ โอ้ยเบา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  ไอ้นี่ไม่เบาเลยเฮ้ย อ๋อถอยดิครับโอ้ย โอ้ โอ้ยเดี๋ยวล้ม โอ้ยเดี๋ยวกูรออยู่เดี๋ยว มาจบกันทีกูได้ชาร์จเต็มแล้ว มาไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วไม่ต้องทำท่าแล้ว อืม เฮ้ย เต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  เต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  เออ โอเค โอเคครับก็เป็นว่าส่วนนี้ผมขอจบในส่วนของ Ultraman Fighting Evolution Rebirth part แรกไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวไปต่อกันต่อใน part ที่สองกันนะฮะก็ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับรบกวนช่วยกด Subscribe ใต้ล่างคลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับผมยิ่งไลค์ยิ่งแชร์ยิ่งดีเลยนะครับไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับบ๊ายบาย